สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับกิฟจังจากเพจ Candid Kibt นะคะ วันนี้นะคะแน่นอนทุกคนคงจะรู้กันแล้วนะคะ ว่ากิฟจังเป็นคนที่ค่อนข้างมีความสามารถรอบด้านเลยทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะเรื่องการกินนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้กิฟจังจะท้าทายตัวเองนะคะ ขึ้นไปอีก 38 step นะคะ ด้วยการ ทำอาหารกันค่ะ กิฟจังนะคะได้รับคำท้ามาจากดีเจนุ้ยแล้วก็คุณซาร่านะคะ ในการที่จะมาทำอาหารเกาหลีกันในแคมเปญที่มีชื่อว่า KFoodMasterChallenge นั่นเองค่ะ กิฟจังจะสามารถทำอาหารเกาหลีอร่อยมากกว่าดีเจนุ้ยแล้วก็คุณซาร่าหรือเปล่านะคะ ช่วยเอาใจช่วยกิฟจังด้วยนะคะ และสำหรับเมนูอาหารเกาหลีนะคะ ที่กิฟจังจะมาทำในวันนี้นะคะ ก็คือซีฟู้ดเดนจังจิเกนั่นเองค่ะ ถ้าเป็นเกาหลีสำเนียงเขาจะบอกว่า Doenjang Doenjang Jjigae
Doenjang Jjigae.
Doenjang Jjigae ได้ไหมคะ วัตถุดิบหลักของเราก็คือนี่เลยค่ะ เดนจังนั่นเอง ถ้าหากว่าบ้านไหนนะคะ ที่ทำเดนจังไม่เป็นแล้วก็เขาบอกว่าคนนั้นนะคะไม่ใช่คนเกาหลีของจริงค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องฝึกทำกันไว้นะคะ โดยเฉพาะคนที่มีเป้าหมายว่าอยากจะได้ผู้เป็นโอปป้าต้องทำให้เป็นนะคะ แต่ช้าก่อนทุกคน เดนจังจิแกของกิฟจังนะคะ ต้อง more is more ค่ะ จัดเต็มในจัดเต็มอีกทีนึงนะคะ เพราะว่าจะทำเป็นซีฟู้ดเดนจังจิแกนั่นเองค่ะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าส่วนประกอบของซีฟู้ดเดนจังจิแกของกิฟจังในวันนี้มีอะไรบ้างนะคะ มาเริ่มกันที่เต้าหู้อ่อน ถ้าจะให้ดีต้องเป็นเต้าหู้อ่อนเกาหลีด้วยนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่า more is more เรายังมีเต้าหู้งาดำด้วย มีอีกค่ะ เราจะใส่เห็ดหลากหลายชนิดลงไป ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ หัวหอมนะคะ เป็นหอมใหญ่นะคะ หอมใหญ่เท่านั้น อย่าไปเอาหอมแดงมาทำนะคะ เดี๋ยวจะกลายเป็นอาหารไทยนะคะ จะเอาไปใส่ในซุปให้มันมีความหวานของมันนั่นเองค่ะ และก็ มันฝรั่ง กิฟจังเนี่ยศึกษามาแล้วว่า ถ้าเกิดว่าเดนจังไม่มีมันฝรั่งเนี่ย มันก็ยังคงเป็นเดนจังนั่นแหละค่ะ แค่เป็นเดนจังที่ไม่มีมันฝรั่งนะคะ ส่วนอันนี้ เราจะเอามา ตำส้มตำทั้งปีไม่ใช่นะ อันนี้ไม่ใช่ครกนะคะ
สากสาก
สาก
เออ
เอาไม่ใช่ครก
พูดว่าครก
โอเคครก และอันนี้นะคะเราจะเอามา ตำส้มตำทั้งปีตำทำไมขาขยับอะเราอะ
ตำส้มตำทั้งที่ต้องตำให้ดี
ไม่ใช่สากนะคะ แต่มันคือแตงกวาฝรั่งค่ะ มันเรียกว่าชูกินี่นั่นเอง พูดพร้อมกันนะคะชูกินี่และอันนี้คือ วางกินี่ อันนี้ ชูกินี่ อันนี้ วางกินี่ไม่สับสนนะคะทำไมถอนหายใจแบบนั้นล่ะคะ ซีฟู้ดเดนจังจิแกของกิบจัง ก็ต้องมี ซีฟู้ดนะคะ วันนี้นะคะกิบจังเลือกกุ้งตัวใหญ่ และกุ้งตัวใหญ่โดนหั่นมาเป็นเนื้อของเดนจังจิแกของกิบจังในวันนี้ กิบจังจะเพิ่มเนื้อสไลด์เข้าไปด้วยนะคะ เพราะว่าแถวบ้านกิบจังถือว่าวัวนั้นเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำสามารถอยู่บนบกก็ได้หรือว่าสามารถลงไปในทะเลก็ได้ และสุดท้ายนะคะ จับตาดูให้ดีนะคะ เพราะว่าสำคัญมากๆ ถ้าเราขาดสิ่งนี้ไปนะคะ มันจะไม่เป็นเดนจังเด็ดขาด เพราะว่ามันคือเดนจังนั่นเองค่ะติง Doenjang Jjigae นะคะ สามารถหาได้ทั่วไปนะคะ ตามซูเปอร์มาร์เก็ตที่เขานำเข้าวัตถุดิบ หรือว่าผลิตภัณฑ์ทำอาหารจากเกาหลีนั่นเองนะคะ เริ่มกันเลยดีกว่านะคะ กับการทำซีฟู้ด Doenjang Jjigae ค่ะ อย่างแรกนะคะง่ายๆเลยเรา นำมันฝรั่งนี้นะคะ หั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะคะ หวังว่ามีดจะไม่บาดมือเรานะคะ ฮึบ ไม่ยากว้าวแต่มือไม่มีใครอยากกินนิ้ว ไม่ต้องใส่มันลงไปนะคะ แล้วก็เหตุผลหนึ่งที่ทำให้กิฟจังเลือกทำซีฟู้ด Doenjang Jjigae ก็เพราะว่ามันทำง่ายนั่นเองนะคะ ไม่ซับซ้อนเลยอะหัวหอมกิฟจังชอบกิฟจังชอบหัวหอมใหญ่เยอะๆของกิฟจังเนี่ยจะชอบหั่นตามแนวยาวอะค่ะ มันจะได้ดูเหมือนความเป็น ซุปหัวหอมแบบ onion soup ของฝรั่งเศสสักนิดนึงนะคะแม่ยังไม่ได้ทำประกันนิ้วเลยนะคะ ตอนนี้ หัวหอมหั่นแล้วนะคะ แล้วก็ชูคินี่นะคะกิฟจังจะเอาแค่ประมาณครึ่งเดียวก็พอ เพราะว่ามันค่อนข้างเยอะเหมือนกัน หั่นออกไปเลย อันนี้เก็บไว้ อันนี้อาจจะใกล้มือเกินไปเพราะฉะนั้นเราจะเก็บไว้ <laughs> เราจะไม่เอา เราจะเอาแค่นี้พออ๋อ เมื่อกี้ลืมพูดถึงเรื่องน้ำใส่สักประมาณครึ่งหม้อก็ได้ เพราะว่าถ้าใส่เยอะมากเนี่ย มันอาจจะทำให้รสชาติของเดนจังเนี่ยเข้มข้นน้อยลงไป แล้วก็เราอาจจะต้องใส่เดนจังเปลืองมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ใส่น้ำไม่ต้องเยอะมากนะคะ แล้วก็วัตถุดิบอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ขาดไปไม่ได้เลยสำหรับอาหารเกาหลีก็คือเต้าหู้อ่อนนั่นเอง เต้าหู้อ่อนต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่ามันอ่อนมากทุกคน หยิบยากเหมือนกันอึ๊บ ฮึบแล้วก็ เต้าหู้งาดำหั่นเหมือนกันเลยค่ะ เมื่อสักครู่นี้ปึ๊บ จริงๆเต้าหู้งาดำมันหนามากอะเอ้ยเห็นไหมคะ มันก็เริ่มคล่องแล้วนะทุกคน อึ๊บ หั่นเป็นชิ้นลูกเต๋าเห็นไหมคะมันก็จะเป็นแบบนี้ดิ้ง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 และทีนี้นะคะก็มาถึงขั้นตอนที่เราจะนำวัตถุดิบทุกอย่างใส่ลงไปในหม้อกิฟจังจะเลือกจากการใส่ผักลงไปก่อนแล้วกันนะ เริ่มจากมันฝรั่งนะคะ แล้วก็ใส่ลงไป ชูกินี่ ฮึบ เราใส่เห็ดก่อนแล้วกันฮึบ กิฟจังว่าอาหารเกาหลีเนี่ย เป็นอาหารที่เหมาะมากๆสำหรับคนที่อยากจะลดความอ้วนนะเพราะว่าผักเยอะมากแล้วก็มันจะแบบเป็นอะไรต้มๆอะค่ะโอ้หอมเยอะมากเลยหม้อน่าจะเล็กเกินไป เต้าหู้ค่ะเต้าหู้อ่อนใส่ลงไปค่ะอย่างนี้แล้วกันจะได้ไม่แตกระแหงนี่เรายังไม่ได้ใส่เนื้อเลยนะคะเพราะว่าเนื้อเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะสุกเร็วเพราะฉะนั้นเราก็จะใส่เป็นที่หลังสุดนะคะไม่งั้นมันอาจจะเหนียวได้นะคะดูมีความรู้ใช่ไหมคะ เชียสเติมน้ำมาลงไปค่ะของกิฟจังกะมาแล้วนะคะว่ามันน่าจะประมาณนี้คือน่าจะประมาณครึ่งลิตรก็ใส่ลงไปให้หมดเลย กำลังดีค่ะเป็นช่วงเวลาที่ลุ้นมากที่สุดนะคะนั่นคือการเปิดเตาแก๊ส โอเค เปิดเตาแก๊สไปพร้อมๆกันนะคะทุกคน1 2มันไม่เปิดค่ะทุกคน
ปิดแรง
สำหรับมือใหม่อย่างกิฟจังนะคะก็สามารถทำได้โดยที่ไม่รู้สึกว่ามันยากอะไรเลยแค่มีสะดุ้งนิดหน่อยเมื่อสักครู่นี้นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะเราก็ได้แต่ทิ้งไว้5นาทีนี่ว่าสักประมาณ5นาทีก็ได้แล้วนะคะ หลังจากที่ทิ้งไว้ให้เดือดประมาณ 5 นาทีนะคะ ตอนนี้มันปุดๆแล้วนะคะ เราก็จะเปิดหม้อนะคะ แล้วก็จะทำการ แอดเนื้อลงไปนะคะ ใส่เนื้อลงไปนะคะ เริ่มจากกุ้งที่หั่นมาแล้วเป็นคำๆก่อนนะคะ กลัวมันกระเด็นก็ใส่เบาๆนะลูก ลงไปดีๆ เนื้อวัวเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ ใส่มันลงไปด้วย เมื่อสักครู่นี้ที่กิฟจังใส่เต้าหู้ไปเลย บางคนเต้าหู้อ่อนอะไรเงี้ยอาจจะกลัวมันเละ แต่ว่า กิฟจังไม่กลัว เพราะบางทีกิฟจังชอบให้มันแบบว่าหยุ่ยๆค่ะ เฮ้ยมันเริ่มน่ากิน นี่ขนาดยังทำไม่เสร็จเลยอะแสดงว่ากิฟจังก็เป็นคนที่มีพรสวรรค์ในการทำอาหารเหมือนกันนะคะ เอาจริงๆเป็นกำลังใจให้กิฟจังต่อไปด้วยนะคะ ไม่แน่ในคลิปหน้าเราอาจจะทำอาหาร ในชาติอื่นๆบ้าง
ชาติอื่น คือ
ไม่ใช่ชาติหน้าหมายถึงชนชาติอื่นๆ
อ๋อ
national food โอ้ยจริงๆอยากกินเนื้อตอนนี้แล้วเพราะเนื้อมันน่าจะนุ่มนิ่มน่าดู และเพื่อความสวยงามเอากุ้งลงไป1ตัวเพื่อความ สีสันให้มันส้ม ดูน่ารับประทานแค่นั้นแหละพอแหละ ส่วนประกอบสำคัญมากๆ ที่ทำให้เมนูนี้สำเร็จได้ก็คือเดนจังนั่นเองทุกคน นี่กลิ่นมันจะเหมือนเต้าเจี้ยวเลยอะค่ะทุกคน กิฟจังจะเลือกใส่ประมาณ 3 ช้อนแล้วก็ใส่ลงไป 1 ช้อน 2 ช้อน ช้อนสุดท้าย more is more ใส่ลงไปค่ะ พอใส่เดนจังเข้าไป มันดูเป็นเมนูที่เลอค่าขึ้นมาทันทีเลยค่ะทุกคน ฮะ หอมมากค่ะ ถ้าใครที่ชอบเผ็ดนะคะ สามารถแอดพริกเพิ่มได้ ให้มันเพิ่มสีสันให้กับซุปของเรา mission นี้ต้องบอกเลยว่า เป็น mission ระดับโลก มันเริ่มน่ากินแล้วอะ โหย และเราก็จะปิดรออีกสักประมาณ 2 นาที ลุ้น และก็ได้เวลาสำคัญแล้วนะทุกคนในการที่จะมาดูผลงานของกิฟจังว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ทุกคนกลิ่นมันดีมากในตอนนี้ ซึ่งกิฟจังเชื่อว่าถ้ากลิ่นดีขนาดนี้เนี่ย รสชาติก็น่าจะดีด้วยนะ เราจะมาดูกันว่ารสชาติจะดีเหมือนหน้าตาหรือเปล่า ขอชิมซุปก่อนเลยดีกว่า แค่สีก็รู้แล้ว อ๋อ
ยังไง
นี่คือพรสวรรค์ ทุกคนนี่คือพรสวรรค์จริงๆ
เบาได้เบา
อร่อยเนาะ อยากกินมา ชิมมะ อร่อยจริงอ๋อ
และเริ่มเยาวราชแล้ว
เอาเหรอ สรุปไม่ต้องใช้จานละ อร่อยล้ำเหนือจินตนาการและที่สำคัญนะเดนจังคือสิ่งที่ทำให้คนที่ดูเหมือนทำอาหารไม่เป็นนะคะก็กลายเป็นคนที่มีพรสวรรค์ขึ้นมาได้ทันทีนะคะหาซื้อได้ง่ายมาก มีความมือสั่น <gasps> จริงๆมันคือเนื้อเด้งหยุด ซุปคือดีมากจริงคือเดี๋ยวนี้มันทำอะไรมันทำง่ายมากเลยรู้ป่ะคะเพราะว่ามันมีวัตถุดิบอยู่แล้วที่เป็นเดนจังสำเร็จรูปเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนสามารถหาซื้อแล้วก็ทำได้ง่ายมาก น้อยมาดูกุ้ง ดูสิ ทุกคนจะเห็นแล้วนะคะว่าอาหารเกาหลีทำไม่ยากเลยเพราะฉะนั้นนะคะกิฟจังจะขอท้าต่อแฟนคลับทุกๆคนนะคะว่าให้มาทำอาหารเกาหลีกันนะคะในแคมเปญ K Food Master Challenge นั่นเองค่ะต้องบอกว่ากติกาง่ายมากๆค่ะเพียงแค่เรานะคะถ่ายคลิปวิดีโอการทำอาหารเกาหลีชนิดใดก็ได้ของเรานะคะก็คือมีวัตถุดิบเกาหลีเนี่ยอย่างน้อย1อย่างอะไรก็ได้เท่านั้นเองนะคะถ้าใครอยากจะโพสต์เป็นแค่รูปภาพก็ไม่มีปัญหานะคะอย่างน้อย3รูปภาพด้วยกันค่ะโพสต์ลงโซเชียลมีเดียของเราเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram หรือว่า YouTube อะไรก็ได้ที่สำคัญนะคะห้ามลืมกติกา3ข้อนี้เลยค่ะนั่นคือข้อที่1แท็กเพื่อนที่คุณรู้จักที่อยากจะท้าให้มาทำแคมเปญนี้ด้วยกันนะคะอีก3คนและอย่างที่2นะคะอย่าลืมแฮชแท็ก2แฮชแท็กด้วยว่าแฮชแท็กที่1คือ อันยองเชฟพูนิมแฮชแท็กที่2คือ Enjoy K Food นั่นเองค่ะและสุดท้ายนะคะอย่าลืมเซตโพสต์ของเราให้เป็น Public หรือว่าตั้งสาธารณะไว้ด้วยนะคะจะได้ง่ายต่อการมองเห็นง่ายต่อการที่จะให้เพื่อนๆของเรามาทำอาหารเกาหลีไปด้วยกันนะคะกติกาง่ายมากเลยใช่ไหมล่ะคะและที่สำคัญนะคะถ้าหากว่าใครก็ตามที่ชนะแคมเปญนี้นะคะเราจะได้รับของรางวัลมูลค่าถึง 25,000 บาทและที่สำคัญนะคะยังมีด้วยนะคะรางวัลปลอบใจอีก10รางวัลนะคะมูลค่ารางวัลละ 5,000 บาทง่ายมากๆใช่ไหมคะแล้วก็ของรางวัลก็ดีมากๆด้วยนะคะแต่สำหรับวันนี้นะคะกิฟจังแล้วก็ เดนจังกิฟจังกับเดนจังต้องขอลาไปก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะท้องกิฟจังร้องจอกๆแล้วนะคะแล้วก็ยังมีกุ้งแล้วก็มีวัวสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำของกิฟจังรออยู่นะคะเพราะฉะนั้นกิฟจังไปแล้วนะคะ ชิมมะ
ตื่นเต้น
อันนี้เป็นเคยกินอาหารฝีมือกิฟจังมาก่อนป่ะครับในชีวิต
ไม่งั้น ครั้งแรกในชีวิตค่ะ
ต้องขอบคุณ K Food Master Challange
ที
เพลง
ด้วยนะคะ
่ปรุงเอง
ค่าน้ำนมต้องขึ้นแล้วตอนเนี้ย
ที่ปรุงเองทั้งหม้อ
แม่นี้มี
อืม
เอ๊ะมันอยู่ที่อันนี้หรือว่าอยู่ที่ฝีมือนะเนี่ย
ใช่
เอามันก็ต้องไปทั้งคู่สิคุณแม่ใช่ไหม
รสชาติกลมกล่อมดีจริงๆเลยค่ะ
เอ้ยหน้าแม่ดูจริง หน้าดูไม่เฟกเลย
ไม่น่าเชื่อว่าจะมีวันนี้ ที่กิฟจังทำอาหารได้
เบา เบาได้เบาได้เบาเบาได้เบานะ
อร่อยมันเหมือนรสชาติเกาหลีผสมกับไทยด้วยนะ
มันมีพริกไงที่จังใส่พริกลงไป
แต่อันนี้เป็นรสชาติที่ผสมผสานกันได้อย่าง ลงตัวแล้วก็มีเผ็ดนิดๆด้วยเชฟแหม่ม confirm
เยี่ยมรอด Mission complete.